ทำไมเมืองยะลาถึงมีผังเมืองที่ดีติดอันดับโลก ถ้าอยากเห็นผังเมืองที่ดีที่สุดในประเทศไทย ต้องไปที่ยะลา และนี่คือภาพที่ยืนยันคำกล่าวนั้นครับ นี่คือเทศบาลนครยะลา เมืองที่ไม่ได้เติบโตอย่างไร้ทิศทาง แต่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันตั้งแต่ต้น ผังเมืองยะลาเริ่มต้นที่วงเวียนแห่งนี้ครับ วงเวียนนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่คือศูนย์กลางที่ทำหน้าที่เหมือนใยแมงมุม กระจายเส้นทางหลักออกไปยังทุกทิศทาง สังเกตดูนะครับ ถนนทุกสายที่ออกจากศูนย์กลาง จะเป็นเส้นตรงกว้างขวาง มีเกาะกลางที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ ทำให้การสัญจรลื่นไหล และยังช่วยลดอุบัติเหตุ นี่คือการวางแผนที่มองการไกล ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้คน และเมื่อมองในภาพรวม นอกจากผังเมืองแบบใยแมงมุมที่กระจายออกจากศูนย์กลางแล้ว ยะลายังใช้ผังเมืองแบบตาราง หรือ Grid System ที่เป็นระเบียบอย่างน่าทึ่ง ถนนสายหลักตัดกับถนนสายรองอย่างเป็นระบบบล็อกใครบล็อกมัน ทำให้ง่ายต่อการเดินทาง ค้นหาสถานที่ และง่ายต่อการจัดการสาธารณูปโภค ยะลาจึงไม่ใช่แค่เมืองที่สวยจากมุมสูง แต่คือเมืองที่น่าอยู่เมื่อได้สัมผัสจริง ถนนที่กว้างขวาง สวนสาธารณะที่แทรกตัวอยู่ทั่วเมือง และอากาศที่ดี ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการวางแผนเมืองอย่างยอดเยี่ยม นี่คือยะลา ความภูมิใจของคนใต้ และเป็นหนึ่งในเมืองต้นแบบของประเทศไทยครับ